สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เป็นชาวทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Cookie Man Theater ซึ่งเป็นเกมที่ผมไปเจอใน Itch ดอท ไอ โอ นะครับ เนื้อเรื่องย่อๆก็คือ เป็นเกมที่เราไปที่เมืองลูกกวาดนะครับ Candy City ก็เด็กที่นู่นนะครับหายตัวไปครับ ก็ Candy City เด็กคงชอบไปนะครับ เพราะเป็นพวกลูกกวาดอะไรแบบนี้ก็คงมีลูกกวาดขายเยอะแยะ ก็เราก็เราก็รู้ว่าเด็กหายตัวไป เราก็เลยต้องไปที่ Candy City นะครับ เพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น โอเคก็ นานๆผมเล่นเกมผีทีนะครับ แต่ในช่องผมไม่เคยเล่นเกมผีให้ดูเลย ผมก็ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศจาก Minecraft บ้างนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค Candy City ครับ โอเค นี่คือประตูทางเข้าใช่ไหมโอ้โอเค ดูดีครับ อันนี้เป็นอะไร Cotton Candy สายไหมใช่ไหมโอเคอันนี้ตัวอะไรเนี่ย สีแดง สีเขียว อันนี้ มันเหมือนโดนัทเหรอ โดนัท <laughs> ไม่จะไม่แน่ใจ snowman อ่า โอ้ทำมาจากลูกกวาดหมดเลยปะเนี่ย เก้าอี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร ไอซิ่ง โรยเกล็ดน้ำตาลอะไรนั่น ว่าไป อันนี้โต๊ะก็จะเป็นคุกกี้ครับ อ่า กินได้ไหมงำงำงำไม่ใช่ เย่ มันเปิดไฟฉายได้ไหมเหมือนว่าจะไม่มีไฟฉายนะครับ โอเค ก็จะบอกไว้ก่อนนะว่าผมเป็นคนที่กลัวผีมากๆ ก็อาจจะมีบางทีต้องทำใจก่อนไปอะไรยังไงครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะน่ากลัวขนาดไหนอ้อเกมนี้ความยาวประมาณสิบนาทีนะครับ ผมลืมบอก โอเค งั้นเราลองไปกด E ใช่ไหม E โอเค ห้องนี้เก้าอี้เยอะดีครับ โต๊ะด้วย แท็ปซี่ บอกว่าการที่ฉันได้เล่นกับเพื่อนมันทำให้ฉันมีความสุข มันคล้ายๆกับเกมเกมหนึ่งเลยใช่ไหมครับ เขาอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมนั้นครับ Garten of Banban อาจจะใช่ครับ โอเค Donatos พูด Candy ครับ พวกขนมลูกกวาดพวกนี้นะครับ ทำให้ฉัน เอ่อ vigorous อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะ ผมไม่ได้เก่งอังกฤษ ขออนุญาต Google Translate สักครู่ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ vigorous ทำให้ฉันแข็งแรง <laughs> ลูกกวาดทำให้ฉันแข็งแรงนะครับ ได้ไง โอเค ไปนะ Snowman บอกว่าการซื้อเกมทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่โดดเดี่ยว อ่า เล่นเกมครับ มีเพื่อนออนไลน์อะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่อะไร หน้าจอขาวไม่รู้ครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย ประตูเหรอ ไม่รู้ครับ กดอะไรไม่ได้ อันนี้เป็นร้านค้านะครับ เอ่อ shop ซื้ออะไรเอ่ยปึ๊บ เอ๊ะ หุ่นยนต์ เออ ซื้อฉัน เอ่อ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตัวสีแดงชื่ออะไรนะครับ เขาได้บอกชื่อไหม ไม่ได้บอกใช่ไหม ไม่ได้บอกนะครับ ลองเดินมาดูกัน ซื้อฉัน โห น่ารักมากเลย เด็กคงอยากได้กันมากๆ เหลือตัวเดียวเลย มีซิกแพคด้วยครับ ว้าว โอเค มันคงไม่ทำอะไรเราหรอกมั้ง อันนี้คืออะไร โดนัท อ๋อเนี่ยตุ๊กตา โอเค ทำไมมันขยับได้นะน่ากลัวจัง มันยึกยือครับ มีขาหลายขา หรือแขนเอ่ย อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์เหรอ อันนี้อะไร โอ้ เก็บได้ Robot key Control with you robot โอเค อันนี้คงเอาไปควบคุมนะครับ อ่า ทำงานได้ใช่ไหม เอ้ย คลิกขวามันจะเดินตามเรามา โอเคครับ เขาพูดว่าอะไร เลส อะไรนะ ผมฟังไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วยครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ Let's lock เหรอ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ โอเค เจ้าตุ๊กตาตัวนี้ โอเค แล้วไงต่อ คลิกซ้าย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไปไหน เอาผมเพิ่งสังเกต เอา อ่า เอาหายไปเลย เขา <laughs> โอเค อันนี้คงเหมือนโดรน โดรน ในเกมการเต้นนะ โอเค แต่เจ้าตัวนี้มันหายไป สงสัยมันน้อยใจนะครับ ที่เราเลือกหุ่นยนต์ตัวนี้แทนที่จะเป็นมันนะ เขาชื่ออะไรไม่รู้นะ ไม่ได้เขียนชื่อบอก โอเค ถ้าเรากดคลิกซ้ายนี้ ทำอะไรเอ่ย โอ้ สแกนอะไร เอ้ย ลายนิ้วมือวัด <laughs> สแกนม่านตา โอ๊ย อ่า โอเค ฉันจะเรียกนายว่า Mister Robot นะ เข้าไปเลย Mister Robot เข้าไป จัดการมัน ไป ไม่เข้าไปนะ เฮ้ย แต่สแกนตานี่ก็เจ๋งดีนะ โอเค แล้วเราเข้าไป Snowman บอกว่า enjoy with you snow time มีความสุขกับ เอ่อ เวลาหิมะ ก็คือหิมะตกนะ มัน มันจะวิ่งมาไหม เออ ไปไหน อ้าวหายครับ หุ่นยนต์มานี่ เอาติดบั๊กเหรอ What อย่านะ <laughs> not in service ใช้บริการเอ่อ ก็คือมันเสียอะไรประมาณนั้น โอเค แต่หุ่นยนต์เราเป็นไร What เดี๋ยวนะบั๊กเหรอ มานี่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 หนุ่ม ไม่เอาสิ <laughs> อย่าบั๊กสิ อ่าอันนี้ก็เป็นประตูเลื่อนออก โอเค อ่ะเดี๋ยวผมลองเดินไปดูก่อน Remember the arrangement ให้จำไอ้พวกนี้ไว้นั่นเหรอ แดงเขียวโดนัท อ่า แดงเขียวชมพู คุกกี้ snowman snowman สุดท้ายโอเค แดงเขียวโดนัท โอเค มาได้ไหม มาไม่ได้ อ่ะถ้าเรา เอ่อ เอ๊ะ ที่นี่สุดยอดดีนะ นายจะไม่มาจริงเหรอเพื่อน อย่าติดบั๊กแบบนี้สิ โอเค มานี่ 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 ขยับมา ไป โอ้ ติดบั๊กเรียบร้อยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้อง speedrun เอาใหม่ <laughs> โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ ติดบั๊กเฉยเลยครับ โอเค ไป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 รีบๆโอ้เราก็เข้ามาอยู่ที่นี่อีกครั้งนะครับ โอ้ ที่นี่ดูดีมากเลย ไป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 เอาหุ่นยนต์ โอเค นู่นนี่พูดว่านั่น โอเค โอเคเจ้าตัวนี้ เอ่อขายร้านใช่ไหม เราหยิบเครื่องอื่นได้ไหม ตอนแรกเราหยิบอันนี้ เราหยิบอันนี้ โอ้ ได้ เจ๋ง อ่า โอเค โอ้โอเค หาย อ่า ตามมา ตามมาหนู เจ้าหุ่นตัวน้อย โอเค งั้นเราต้องไปหา เดินไปหาเจ้าตัว ตุ๊กตาสีแดงก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเกิดบั๊ก มีเสียงด้วย วิ่งไปหามัน not in service ตามมาได้ไหม โอเค ได้ครับ ครั้งนี้ได้ ไม่ติดบั๊ก แดงเขียวโดนัท คุกกี้ snowman ผมไม่รู้จะจำได้หรือเปล่านะ โอเค ที่นี่กว้างดีนะครับ อุ้ย <laughs> สะดุ้ง <laughs> วันนี้ก็เป็น เอ่อ แม่น้ำช็อกโกแลต ใช่ไหม ช็อกโกแลต อู้ น่ากินเลย อันนี้ก็เป็นรถไฟที่ใช้งานไม่ได้นะ อันนั้น สะพานทำจากอะไรเอ่ย ไม้เหรอ ตรงนู้นมีอะไรหรือเปล่า ลูกกวาดอันเบอเริ่มเลยครับ อ๋อ มาตามมาหนูตามมา คุณหุ่นยนต์ robot แถวนี้มีอะไรไหม ดูเหมือนจะไม่มีอะไรตรงนี้ครับ <laughs> ไม่เดินช้า แล้วนะ โอเคก็ ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะลองไปดูแถวนู้น ฝั่งนู้นบ้าง ใส่มาเยอะดีอะกินได้ไหม <laughs> งำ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  อร่อย แต่ที่นี่ดูไม่มีเครื่องเล่นอะไรนั่นแหละ เอ๊ะสวิตช์ อ๋อเปิดประตูนั้นครับ กด E ใช่ไหม ตามมาตามมาโอ้เสียงอะไรนะ เหมือนจะเติมพลังงานให้กับมันใช่ไหมครับ มานี่มานี่ เดี๋ยวผมลองเดินสำรวจระหว่างที่มันกำลังมาสแกนครับ อันนี้เออ โอเคลูกกวาด อุ๊ยเอานึกว่าลงได้เมื่อกี้ <laughs> ผมไม่ชอบเสียงเปิดประตูเลยมัน <laughs> จะกระจี้หูมากอะไรไหนเป็นไร <laughs> อ่าตามมาตามมา เอ๊ะ ตามมาตามมาตามมา เอ่ออันนี้เป็นรอยมือกันเหรอ มันไต่ขึ้นไปข้างบนเหรอหรืออะไรน่ะ ตามมาตามมา อุ้ยตกใจเงา โอเคตรงนั้นเป็น โอ้เลือด <laughs> อยู่ใกล้กันไปแล้วหนุ่ม โอเคเป็นรอยเลือดนะครับ โอเคตอนนั้นมันคืออะไรนะแดงไหม แดงเขียวโดนัท เออ เขียวโดนัท snowman อันสุดท้ายคุกกี้ใช่ไหม โอเคเปิดได้แล้ว น่ากลัวผมกลัว รอยเลือดไปตรงนี้อาสแกนตาใช่ไหม ไปเลยเจ้าหนู สแกนเอ๊ะเรามีไฟฉายตั้งแต่เมื่อไหร่หรือมีอยู่แล้ว <laughs> โอเคเอ่อตรงนี้เป็นประตูสงสัยต้องไปเปิดตรงนั้นเหรออันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไรตรงนั้นมี อันหนึ่ง ไปเปิดแล้วเอ้ยอะไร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 อยู่ก็มาเอาหุ่นยนต์หายหุ่นยนต์หาย what what อ่ะเอ้ยอ่ะ what คุกกี้แมนไม่ใช่คุกกี้ โอ้ ฉากไล่ๆกันเหรอแล้วเมื่อกี้นายหายไปไหนมาหึ นายทิ้งฉัน โอเคเอ่อแล้วเอาเอาโอ้ยมาเลย <laughs> ผมยังไม่ได้กดเลยอ่า โอเคโอเคเราเราต้องห้ามชนใช่ไหม ห้ามชนกำแพงไม่งั้นจะช้า โอเคอันนี้อะไร เดี๋ยวไปมันมาละมันมาละเฮ้ยอันนั้นอะไรอะปุ่มเหรอ หุ่นยนต์กดได้ไหมหุ่นยนต์ อะไรอะ กดกดเอ๊บ อ้าวร่วง โอ้ ข้างล่างมีอะไรล่ะ ว้าว นายลงไปได้ไหม <laughs> นายนายร่วงได้ไหม อ่ะลงไปแล้วไม่ ขึ้นขึ้นมาได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ถ้าเราตามไปเป็นไรไหมอะ อ่ะลองล่วงดูปึ๊บ เออ ก็ตายแล้ว <laughs> คุกกี้แมนไม่ใช่คุกกี้อ่า กลับมาที่เดิมถ้าสมมติผมส่ง robot ไปอะ โอเคมันมาเลยเฮ้ยหนูหนูรอด้วย <laughs> เอ้ยไกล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  เจ็บวิ่ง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  โหไวมาก <laughs> เออมัน โอเคมันตามมามันตามมาตัวเบอร์เริ่มเลยฮะ ต่างจากตัวก่อนหน้านี้มากอ่ะรวมมาแล้ว โอเค เย่ โอ้โอเคไปต่อครับ ตามมาตามมา ข้างบนมีอะไรบ้าง เป็นลิฟต์นะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามมีสามชั้น หรือสี่ชั้นเขานับจากชั้นสุดได้ปะเราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่อุ๊ย อ่ะลองกดชั้นสามดูครับ อ่าเป็นลิฟต์นะครับ เข้าเข้ามา อ่า โอ้ยติดติดติด ไป รู้สึกดีจัง มันผมชอบเสียงลิฟต์นะ มันดูแบบเอ้ย อะไรอะลิฟต์ลิฟต์ตกเหรออ่ะ โอ้ยสั่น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  โอ้ยหุ่นยนต์ช่วยด้วยอ่ะ เออ อ่ะ จบแล้วเหรอ สงสัยต้องรอภาคต่อนะครับ ถ้ามีภาคต่อ เออก็เกมน่าสนใจดีนะครับ ระบบอะผมชอบอยู่นะหุ่นยนต์สแกนม่านตาอะไรแบบนี้ สุดยอดสุดยอด ส่วนฉากไล่ล่าผม เพลงระทึกดีนะครับก็ก็ดีก็ดี แต่ในเรื่องนะครับเราตกลิฟต์ลิฟต์ตก เขาจะมีตอนที่สองไหมแบบ chapter สองอะไรแบบนี้ ก็ไม่แน่นะครับ แต่ลิฟต์ตกแบบแบบนั้นเราจะรอดหรือเปล่า <laughs> แล้วเด็กๆล่ะ เออมีปริศนาอีกหลายอย่าง โอเค งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ